เฮ้ยขอไปด้วยค่ะขอไปด้วยค่ะ
น้องคนสวยจะไปชั้นไหนจ๊ะ
จะไปชั้นไหนล่ะคะพี่ก็เคยไปห้องหนูแล้วนี่คะพี่จำไม่ได้หรอคะ ไอ้จับจัง
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เอ้านี่คุณไม่ใช่แก๊ปที่ไปส่งอาหารห้องฉันเหรอ
นี่ที่รักตบเขาทำไมอ่ะที่รักก็รู้ว่าเขาวิ่งแก๊ปอ่ะ
ที่รักเขาขอโทษที่เข้าใจที่รักผิดอ่ะ โอ๊ย ที่รักที่รัก
อ้าวคุณคอมอยู่ร้านเองเหรอ สวัสดีจ้าแต้ม
อืมอืม
หน้ามึงไปโดนอะไรมาเนี่ย
ก็เมียกูดิดุอย่างกับหมาเรื่องนิดๆหน่อยๆแม่งก็ดุกู
มึงจะให้กูทำไงอะ
มึงรีบพากูออกไปจากร้านเลยนะกูเบื่อหน้าเมียว่ะ
อ้าว พอดีมีธุรกิจเปิดใหม่น่าทำมากเลยนะเพื่อนคอมสนใจไหมล่ะ
ดีเลยได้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 
ไม่ได้ พี่คอมอ่ะมันต้องเฝ้าร้านอยู่ที่นี่พี่นัทก็ไปศึกษาเองแล้วมาสอนมันที่ร้านนี่สิ
แผนผู้ใช้ไม่ได้ผลแล้วว่ะเพื่อน เฮ้ยสงสัยต้องใช้แผนสุดท้ายของพวกเรา ขอเพื่อนรัก ขอเพื่อนรัก น้องแต้ม ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดเลยนะ น้องแต้มไม่เคยเรียนปฐมพยาบาลเบื้องต้นใช่ไหมล่ะ คนที่หมดสติหรือชักเกร็งเนี่ย ห้ามคนเข้าใกล้เยอะเขาจะขาดออกซิเจน เดี๋ยวน้องแต้มอ่ะเอาเงินมาให้พี่นะพี่จะพาคอมไปโรงพยาบาลเอง
ไม่ได้นะฉันเป็นแฟนมันอะยังไงฉันก็ต้องไปส่งมันสิ
น้องแต้มออกแรงถอยอีกถอยอีก แกคงเป็นห่วงร้านนะแต้ม เชื่อพี่เถอะ แกจะได้สบายใจอ่ะน้องแต้มอยู่เฝ้าร้านนะนะเดี๋ยวพี่อ่ะจะพาคอมไปโรงพยาบาลเอง ขอเมื่อรักแกต้องรอดนะเพื่อน
ที่รักอย่าเป็นอะไรนะคะ
พวกเราชนเว้ย
กูว่านะมึงเนี่ยเรียนจบนิเทศมาแน่เลยว่ะ ทำไมวะ
มึงเนี่ยแสดงเก่งยังไงวะ
เอาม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 า ไอ้ชนไอ้น้องยกแก้วยกแก้วเออชนกับพี่หน่อย เอ้ย
พี่เอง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  น้องน้องน้องเงียบเงียบเงียบ มึงรับสายกูเลยดิเมียกูโทรมา บอกมันไปว่ากูยังไม่ตื่นหมอไม่ให้เข้าเยี่ยมให้มารอที่บ้านเลย
ฮัลโหลน้องแต้ม
ฮัลโหล พี่นัทเหรอ อาการของพี่คอมเป็นยังไงบ้างอะ
น้องแต้มไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจนะครับตอนเนี้ยอาการของคอมพ้นขีดอันตรายแล้วครับ พรุ่งนี้ตอนเที่ยงอ่ะหมอก็ให้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
งั้นเดี๋ยวแต้มรีบปิดร้านแล้วจะรีบไปเปลี่ยนเวรเฝ้านะ
ไม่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 ต้อง พี่อะได้รับการฆ่าเชื้อทั้งตัวแล้วครับ หมอให้พี่เฝ้าแค่คนเดียวน้องแต้มเฝ้าร้านไปก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยงเจอกัน พี่ขอนอนกันละพี่ง่วงมากอะ
เป็นไงล่ะกูก็จบนิเทศเหมือนกันละเว้ย
มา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 
โยนแก้วโยนแก้วเอ้ย เอ้ยเหล้านี่มันหอมจริงๆมันหอมเหล้าหรือหอมน้องเนี่ย เออ เอาไปพี่ให้คนละร้อย วันนี้เมียพี่ให้ตังค์มาใช้พี่รวยกินงานสนุกไปเลย สเต็ปแดนเอ้ยลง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 มาเต้นเออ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 แกมาตอนไหนเออ
เพลงสามชาตินะครับน้องสามชาติ
เอ อ กินแบบฝรั่ง เอ้ยกระจอด ครับ <laughs> ตอนนี้ พี่มีเงินแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดห้องกันนะน้องทำให้พี่มีความสุขสุดๆเลยนะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูเนี่ยจะจัดให้พี่ชุดใหญ่ เอาให้แบบเดินขากระเพก กระเพกไอ้กลับบ้านให้ถูกเลย
ขึ้นรถดีกว่า ไปห้องเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลย นั่งดีๆน้องเดี๋ยวไม่ถึงห้องนะ ไปเลย
พี่จอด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 ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
หมอให้พี่เฝ้าแค่คนเดียว น้องแต้มเฝ้าร้านไปก่อนนะ
ว้าย ถึงโรงแรมแล้วเหรอ โอ้โห นี่ขนาดนี้ไม่ได้มีอะไรกันได้ทั้งสามพันแล้วเหรอเนี่ยใจป้ำจริงๆเลยมาจุ๊บหน่อยแล้วมัน
โอ้พอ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 จ้ะน้อง พี่หมดความสนุกเพียงแค่นี้ น้องเอาเงินนี้ไปแล้วรีบกลับบ้านนะ พี่นะสำนึกผิดแล้วไปหาภรรยา
อะไรวะมันนั่งสนุกอยู่เลยอะ แต่ก็ได้เงินมาแล้วนี่หว่า พี่แทนแล้วกัน <laughs> ไปไป
แต้ม คุณรอผมนานหรือยัง
ที่รัก นี่คุณหายดีได้กลับบ้านแล้วเหรอ นี่หน้าคุณแดง ตัวยังร้อนอยู่เลยอะ สงสัย หมอคงจะใช้แอลกอฮอล์เช็ดฆ่าเชื้อให้คุณเยอะไปหน่อยเนาะ กลิ่นแอลกอฮอล์เหม็นหึงเลย ฉันไม่ถามเยอะแล้วถามเยอะไปเดี๋ยวก็จะทะเลาะกันอีกอะ ที่รักหายดีแล้วเรากลับบ้านกันเถอะนะ
ผมเชื่อคุณแล้วนะ เรากลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวผมช่วยถือ